คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ใช่ไหม สาย PE ที่ชอบขาดง่าย ตีเหยื่อไปก็ขาด ใช้งานได้ไม่กี่ครั้งก็เป็นขุย มันทำให้คุณหมดสนุกกับการตกปลาไปเลยใช่ไหม เรามีตัวช่วยที่จะทำให้คุณใช้งานได้ง่ายขึ้นไม่ยุ่งยาก ให้คุณมีความสุขกับการตกปลาได้มากขึ้น แค่คุณมี
สายพีถัก 88 ของน้าเบียร์88 ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป
ตอนที่เหยื่อจะติดต่อใต้น้ำมันทำให้ฉันหัวเสียมากๆเลย เวลาดึงเหยื่อขึ้นมาสายมันก็ชอบขาด และมันทำให้ฉันก็ต้องเสียเหยื่อไปด้วย ฉันเสียเหยื่อไปเยอะมาก และเวลาที่เหยื่อหมด ฉันก็ต้องบากหน้าไปขอเงินเมียเพื่อมาซื้อเหยื่อใหม่ และมันทำให้ฉันอายทุกครั้งเวลาที่ขอเงินเมีย จนวันหนึ่งฉันได้มาเจอกับสาย PE ถัก 88 ของน้าเบียร์88 เหยื่อไม่เคยขาดอีกเลย หรือแม้แต่กระทั่งเวลาติดตอมันก็สามารถดึงตอขึ้นมาได้ง่ายๆ สบายๆ มันหมดปัญหาเรื่องเหยื่อขาดสายขาดไปในทันที ฉันใช้แล้วฉันรู้สึก happy มากๆ แล้วจึงอยากให้ทุกคนมาลองใช้กัน
ตั้งแต่ฉันใช้สาย PE ถัก 88 ของน้าเบียร์88 ปัญหาเรื่องสายขาดก็ไม่มีอีกเลยค่ะ มันดีจริงๆนะคะ ฉันจึงอยากให้ทุกคนเปิดใจลองใช้ดู
เวลาที่ผมไปตกปลาผมจะเจอปัญหารถติดหล่มบ่อยมาก เพราะช่วงนี้ฝนตกทำให้ถนนเปียกแล้วรถผมก็ติดหล่ม มันทำให้ชีวิตผมแย่ เพราะผมกลับบ้านช้าเมียก็ด่า มันทำให้ผมหัวเสียกันเลยทีเดียว แต่พอผมได้มาเจอสายถัก 88 ของน้าเบียร์88 มันทำให้ชีวิตผมง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะเวลาที่รถติดหล่ม ผมก็เอาสายไปดึงรถได้เลย ผมไม่มีปัญหาเรื่องกลับบ้านช้าหรือเรื่องรถติดหล่มอีกต่อไป ผมชอบมากเลยกับสาย PE ถัก 88 ของน้าเบียร์88 ผมจึงอยากให้ทุกคนหันมาลองใช้ดู
ฉันเคยใช้สาย PE มาก็มากมาย ส่วนใหญ่จะใช้ไม่ได้นาน พอได้ลองใช้สาย PE ถัก 88 ของน้าเบียร์88 ตอนนี้ฉันใช้มาได้นานถึง 3 ปี ไม่เคยเปลี่ยนเลย ฉันว่ามันคุ้มค่ามากๆ ที่จะต้องเปิดใจลองใช้ดู ลองกันดูนะคะทุกคน
ผมมีอาชีพขับรถขนส่ง ส่งของ ส่งทั่วไทย ส่งทุกอย่าง และผมเองก็ยังเป็นคนที่ชอบมากในการตกปลา เวลาที่ผมไปส่งของให้ลูกค้า ผมจะชอบเอาสาย PE มามัดของให้ลูกค้าด้วย เพราะว่ามันประหยัดและสะดวกรวดเร็ว แต่แล้วไม่ทันไรเวลาผมขับรถออกไป มันจะขาดง่ายมาก ผมไม่รู้สาเหตุที่มันขาด และมันทำให้ผมหัวเสียของก็ถึงลูกค้าได้ช้า ผมก็เครียดไม่รู้จะทำยังไง จนผมได้มาเจอกับสายถัก 88 ของน้าเบียร์88 มันทำให้ผมมีความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะว่าผมสามารถเอามันไปตกปลาได้ด้วย และผมยังเอามันมารัดของให้กับลูกค้าได้อีก มันสะดวกมันคุ้มค่าจริงๆ มัดไปไหนก็อยู่แน่นไม่มีหลุด มันรัดได้ทุกอย่าง มันมัดแน่นจริงๆ แม้แต่ขณะที่ผมใช้งานขับรถไปด้วยมัดไปด้วย มันก็ยังโอเค ผมว่าสายถัก 88 ของน้าเบียร์88 มันยอดเยี่ยมจริงๆ จึงอยากให้ทุกคนมาลองใช้กัน สาย PE ถัก 88 ของน้าเบียร์88 ด้วยเส้นใยที่ถักทอกัน 88 ชั้น ผลิตจากเครื่องจักรที่ได้รับมาตรฐานสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก ให้คุณใช้งานได้อย่างยาวนานและคงทน ไม่ขาดง่าย ใช้งานไม่สะดุดใช้ก็ง่าย หาซื้อก็ได้มีให้เลือก 3 สี สายถัก 88 ของน้าเบียร์88 1 เส้นในราคา 8,888 บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณโทรหาเราตอนนี้ คุณจะได้ทั้งหมด 3 เส้น ในราคาเพียง 888 บาทเท่านั้น จากราคาปกติ 1 เส้น 8,888 บาท ถ้ารวมกัน 3 เส้น คุณจะต้องจ่ายในราคา 26,664 บาท แต่วันนี้เราให้คุณแค่ 888 บาท ทั้งหมด 3 เส้น แค่คุณโทรหาเราตอนนี้ โทรเลย
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till
No, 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 no. <laughs>